เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งที่อำเภอเชียรใหญ่และอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟได้แล้ว หลังมีฝนตกลงมาเมื่อวานนี้ครับ โดยนายวิโรจน์จิจิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดเผยถึงสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งที่อำเภอเชียรใหญ่และอำเภอชะอวด ว่าล่าสุดเช้าวันนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่ทำให้ชุ่มชื่น และขณะวันนี้หน่วยเสือไฟกว่า หกพัน นายได้เข้ามาเต็มพื้นที่ ซึ่งได้ปล่อยแถวกำลังพลเพื่อร่วมกันดับไฟป่าแล้วขณะที่สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติคลองยวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ก็ยังคงน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะในสวนพฤกษศาสตร์ที่ไฟลุกลามกินพื้นที่ไปแล้วนับพันไร่ จากพื้นที่ทั้งหมด หกพัน ไร่ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อย นายลงพื้นที่ดับไฟ แต่การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากส่วนสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานนั้นจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วง ก็ทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำลดระดับลงต่ำมากจนถึงขั้นวิกฤต โดยชาวบ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน สิบแปด อำเภอ ต่างต้องทนกับความแห้งแล้ง ล่าสุดพบว่านาข้าวและพืชไร่จำนวนมากเริ่มเหี่ยวตาย โดยเฉพาะที่ตำบลหนองบัว อำเภอนามน เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงและไม่มีเขตชลประทาน ชาวบ้านจึงต้องสูบน้ำเข้านาข้าว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ขณะที่เขื่อนลำปาวระดับน้ำในอ่างเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือร้อยละสิบแปด ของปริมาณระดับน้ำในเขื่อน ซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วที่อยู่ในระดับร้อยละสี่สิบห้า ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของเขื่อนลำปาวในรอบหลายสิบปีอย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเตือนเตรียมรับมือภาวะภัยแล้ง เนื่องจากฝนได้ทิ้งช่วงแล้ว พร้อมระดมผู้เกี่ยวข้องจากทุกฝ่ายให้การช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาผลผลิตได้รับความเสียหายจากภัยแล้ง ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีหลังจากมีนโยบายในการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับปริมาณฝนที่จะตกลงมา แต่เนื่องจากปล่อยออกมาจำนวนมากทำให้ปริมาณน้ำในอ่างอยู่ระดับต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำกุดลิงง้อ ตำบลนาดี อำเภอเมือง ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ใช้เพื่อการเกษตรและเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวบ้านส่งผลให้ชาวสวนผู้ปลูกผักสวนครัวต้องใช้เครื่องสูบน้ำจากบ่อที่ขุดไว้ในหลายพื้นที่แทน อย่างไรก็ตามจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำกุดลิงงอลดลง กลับส่งผลดีในด้านการประมง โดยประชาชนได้นำอุปกรณ์ต่างๆออกมาจับปลาในอ่าง ทั้งน้ำทั้งนำไปประกอบอาหารและจำหน่าย เป็นการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งครับ จากภัยแล้งเรามาต่อกันที่สถานการณ์พายุดิเปรสชันไคตักที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแม้จะอ่อนกำลังลงแล้วก็ตามโดยในวันนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานลักษณะอากาศทั่วไปพายุดิเปรสชันไคตักได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วโดยอยู่บริเวณประเทศพม่าลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไปและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกในระยะนี้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือในระยะนี้ และจากอิทธิพลพายุไคตักทำให้ฝนตกหนักในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาน้ำป่าไหลหลากลงลำห้วยแม่สอด และน้ำได้ท่วมพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดทำให้ถนนหลายสายต้องปิดการจราจรเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เทศบาลนครแม่สอดได้ประกาศเตือนประชาชนให้ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงเนื่องจากระยะนี้จะมีฝนตกต่อเนื่องและต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดบ้านห้วยบ้านหวยฝายอย่างใกล้ชิดขณะที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าพายุไต้ฝุ่นไคตักพัดกระหน่ำตอนเหนือของเวียดนามทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสี่รายและน้ำท่วมในหลายพื้นที่รวมทั้งในกรุงฮานอยและได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันแล้วแต่ยังคงทำให้เกิดฝนตกหนักกระจายทั่วภูมิภาค และจากสถานการณ์พายุดิเปรสชันไคตักที่มีผลกระทบในไทยแล้วก็มีรายงานถึงสถานการณ์แผ่นดินไหวตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับ โดยในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสอง ริกเตอร์มีศูนย์กลางแผ่นดินไหวทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความลึกจากระดับผิวดิน สี่สิบ กิโลเมตรเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายซึ่งถือว่าเป็น after shock ที่มีความรุนแรงหลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ริกเตอร์ที่จังหวัดสุลาเวสีในภาคกลางของอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ทำให้อาคารหลายแห่งได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยสามคน สำหรับรายงานการเกิดแผ่นดินไหวของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดมากกว่า สี่ ริกเตอร์ทั้งหมด เก้า ครั้งโดยทั้งหมดมีศูนย์กลางเกิดแผ่นดินไหวอยู่รอบประเทศไทยแทบทั้งสิ้นโดยวันนี้มีการเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้ว สาม ครั้งแบ่งเป็นประเทศอินโดนีเซีย สอง ครั้งเฉลี่ยขนาดความรุนแรง สี่จุดเก้า ริกเตอร์และเกิดที่ประเทศพม่า หนึ่ง ครั้งขนาดความรุนแรง สองจุดแปด ริกเตอร์ขณะที่เมื่อวานนี้เกิดแผ่นดินไหว แปด ครั้งเกิดขึ้นที่ไต้หวันประเทศจีน หนึ่ง ครั้งขนาดความรุนแรง สี่จุดเก้า ริกเตอร์จุดศูนย์กลางลึกจากผิวดินลงไป ยี่สิบ กิโลเมตรแผ่นดินไหวที่พม่า สาม ครั้งเฉลี่ยขนาดความรุนแรง สามจุดเก้า ริกเตอร์และ สี่ ครั้งเกิดที่ประเทศอินโดนีเซียขนาดความแรงของแผ่นดินไหว ห้า ริกเตอร์ตลอดทั้งวันวานนี้ครับ และแม้ว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะไม่มีศูนย์กลางในประเทศไทยและยังไม่มีการแจ้งเตือนภัยสึนามิทางด้านศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ตามเราก็ยังคงติดตามสถานการณ์ภัยธรรมชาติมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ และอีกหนึ่งเหตุการณ์แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุแผ่นดินไหวแต่เหตุการณ์ถนนยุบก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครกลางแยกอโศกสุขุมวิทโดยถนนได้ทรุดตัวเป็นหลุมลึกเกือบหนึ่งกิโลเมตรครับขออภัยครับหนึ่งเมตรครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางวิภารัตน์ชัยยานุกิจผู้อำนวยการเขตเขตคลองเตยเดินทางเข้าตรวจสอบบริเวณถนนทรุดเป็นหลุมที่บริเวณสี่แยกอโศกสุขุมวิทขนาดความกว้างยาวประมาณหนึ่งฟุตลึกประมาณหนึ่งเมตรทางนี้สาเหตุเนื่องจากการประปานครหลวงได้เปิดผิวหน้าถนนเพื่อทำการเชื่อมท่อส่งน้ำประปาแต่ปิดงานไม่เรียบร้อยจึงเกิดหลุมขึ้นเบื้องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เขตคลองเตยนำหินคลุกผสมยางมะตอยบดอัดลงเพื่อปิดหลุมเป็นการชั่วคราวเพื่อเปิดการจราจรให้รถวิ่งได้ตามปกติก่อนเนื่องจากคืนนี้ทางการประปาจะทำการเปิดงานซ่อมท่อน้ำประปาอีกครั้งขณะนี้ทางการประปารับทราบปัญหาแล้วและหลังจากทำการเชื่อมท่อประปาเสร็จทางก็จะเสร็จก็จะดำเนินการซ่อมแซมและปูซีเมนต์ให้เรียบร้อยต่อไปครับ และก่อนหน้านี้ทางด้านของนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ทำการเปิดเผยผลการสำรวจถนนตรอกซอยในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็พบว่ามี สิบเจ็ด เขตที่ไม่พบว่ามีถนนหรือจุดที่มีความเสี่ยงในการยุบตัวแต่อีก สามสิบสอง เขตพบว่ามีผิวทางเท้าและผิวถนนที่มีความเสี่ยงในการยุบตัวรวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดด้วยกันครับ และสำหรับวันนี้เองก็เป็นวันตรุษอีดิฟิตีหรือฮารีฮารายอปอซออิจาระศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของพี่น้องมุสลิม โดยบรรยากาศการร่วมละหมาดในวันนี้ ในวันฮารีรายอก็สิ้นสุดเดือนรอมฎอนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นไปอย่างคึกคักครับ โดยที่เทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาสมาพันธ์องค์กรมุสลิมจังหวัดยะลาได้นัดกันร่วมร่วมละหมาดกว่า สองพัน คนที่บริเวณสนามศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาในเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเกรงกลุ่มผู้มาหวังสร้างสถานการณ์ในโอกาสเดียวกันนี้มีการรับบริจาคเงินเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวโรฮิงญาในรัฐอารูกันประเทศพม่าด้วย บรรยากาศการเฉลิมฉลองเนื่องในวันเทศกาลฮารีรายอในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดยะลาก็เป็นไปอย่างคึกคักพี่น้องชาวไทยมุสลิมต่างสวมเครื่องแต่งกายตามหลักศาสนาอิสลามเพื่อร่วมพิธีละหมาดอีดตามมัสยิดต่างๆอีกทั้งชาวไทยมุสลิมและชาวมาเลเซียก็เดินทางเข้ามาเยี่ยมญาติพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอชายแดนภาคใต้เพื่อขอพรและขออภัยต่อกันในโอกาสวันสำคัญนี้ด้วยครับทางนี้พันตำรวจเอกไมตรีฉิมเฉิดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกได้ขอให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในห้วงนี้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีการสัญจรไปมามากเป็นพิเศษ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ก็ยังคงดำเนินการแบบเข้มงวด เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในช่วงเป็นเทศกาลแห่งความสุขของประชาชนในพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดสงขลาย่านการค้าอำเภอหาดใหญ่ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายอ หลังการถือศีลอดทำให้ห้องพักโรงแรมหลายแห่งถูกจองเต็ม คาดว่ามีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยพลตำรวจตรีสุวิทย์เชิดสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลากำชับเพิ่มความระมัดระวังเหตุรุนแรงโดยการตั้งจุดตรวจสกัดเส้นทางที่เข้าสู่อำเภอหาดใหญ่พร้อมวางกำลังลาดตระเวนเพื่อรักษาความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยว สำหรับวันฮารีรายออิติฟิตรีเป็นการเฉลิมฉลองของชาวมุสลิมหลังหลังการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนซึ่งชาวมุสลิมจะปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันละหมาดที่มัสยิดแสดงความยินดีและขออภัยต่อกันในสิ่งที่ล่วงละเมิดทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตามรวมทั้งมีการบริจาคทานให้แก่เด็กคนชราหรือผู้ยากไร้ซึ่งวันนี้ชาวมุสลิมทั้งชายและหญิงจะสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ครับ ส่วนความคืบหน้าเหตุไฟไหม้ไทเกอร์ดิสโกเทคหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตก็คาดว่าจะสามารถยืนยันผลชันสูตรศพผู้เสียชีวิตได้ภายในวันนี้พร้อมเร่งสอบโครงสร้างอาคารก่อนแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมครับ โดยพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยผลการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลศพไม่ทราบชื่อสี่รายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจจากคดีไฟไหม้ไทเกอร์ผับจังหวัดภูเก็ตจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตทั้งสี่รายเกิดจากการสำลักควันไฟและเนื่องจากสภาพศพถูกไฟไหม้จนไม่สามารถจดจำสภาพได้เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้กระบวนการในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเช่นเดียวกับเหตุสึนามิโดยขั้นตอนแรกจะเก็บข้อมูลจากผู้สูญหายก่อนเมื่อศพถูกส่งมาที่นิติเวชแล้วแพทย์จะบันทึกทรัพย์สินสิ่งของของศพรวมถึงการเก็บลายนิ้วมือโดยผลการตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายเป็นเพศหญิงสองรายเป็นชาวเอเชียและอีกสองศพเป็นเพศชายโซนยุโรปส่วนทรัพย์สินที่ติดตัวมากับศพอาทิสร้อยคอกำไลข้อมือเสื้อผ้าโครงชุดชั้นในสตรีซิลิโคนโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน เข็มขัดหนังกางเกงในซึ่งถือเป็นประโยชน์ในการตรวจสอบอย่างมากนิ้วมือแบบพิมพ์ฟัน เก็บตัวอย่างของสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ นอกจากนี้ยังได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากห้องพักของผู้ที่คาดว่าจะสูญหายภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้โดยจะสามารถระบุตัวผู้เสียชีวิตได้ซึ่งระหว่างนี้ก็จะมีการเก็บรายละเอียดเปรียบเทียบกับผู้ที่เสียหายผู้อยู่ตลอดจนกว่าจะสามารถระบุตัวบุคคลได้ ในส่วนของสาเหตุเพลิงไหม้ยังไม่สามารถยืนยันได้ชัดเจน เบื้องต้นเพลิงไหม้เกิดจากบริเวณชั้นสองของตัวอาคาร คาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับใครบ้าง และวันนี้เจ้าหน้าที่โยธาธิการได้เข้าไปตรวจสอบโครงสร้างอาคารอย่างละเอียดอีกครั้ง มีว่ามีการต่อเติมหรือไม่ เพื่อนำผลที่ตรวจสอบไปประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปครับ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก